จะมาเรียนรู้การทำงานของ steering rack นะครับ หรือ rack รถยนต์นะครับ ให้มองภาพในลักษณะ rack ของรถยนต์ก็คือลักษณะนี้นะครับ เป็นตัวที่อยู่ บริเวณตัวนี้นะครับ ซึ่ง จะมีปัญหากันบ่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น rack รั่วหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับ นี่คือ main สำคัญ นี่คือ main สำคัญนะครับใน การ ที่เราจะใช้พวงมาลัย power เนี่ย แล้วก็ พวงมาลัยหนัก บางเลี้ยวไม่ค่อยดีนะครับ ขับ ไม่ค่อย หักเลี้ยวหนักมากนะครับ นี่แหละคือจุดสำคัญที่ ที่มีผลต่อ พวงมาลัยนะครับ ต่อการขับขี่นะครับ เรา และเราจะผมจะอธิบายถึงการเลือกใช้น้ำมันนะครับ น้ำมัน power มีผลต่อการเลือกใช้งานด้วยนะครับ มีจะผลต่อการ การเสียของพวงของชุด power ด้วยนะครับ ภาพที่คุณเห็นนะครับ นี่คือตัว rack พวงมาลัยนะครับ หรือ steering rack นะครับ หลักการทำงานของ steering rack ตัวนี้นะครับ ถ้าจะมองให้ครบวงจรก็คือ ตัวนี้จะเป็นปั๊ม power นะครับ ปั๊ม power จะ ขับโดย นะครับ ขับโดยของสายพานอยู่กับ เครื่องยนต์นะครับ จะหมุน อยู่ตลอดเวลานะครับ หมุนอยู่ตลอดเวลา ถ้าทำการทำการสตาร์ทเครื่องยนต์เมื่อไหร่ เจ้า rack เจ้าปั๊ม power ตัวนี้ก็จะหมุนทันทีนะครับ ปั๊ม power จะมีช่องทางของรูน้ำมันด้วยกันสองรูคือรูดูดและรูไหลกลับนะครับ รูไหลกลับและรูดูดนะก็ รูไหลกลับและรูดูดของปั๊ม power ก็จะมาต่อเข้ากับชุด วาล์ว นะครับ slip slip valve นะครับ ของตัว rack นะฮะซึ่งเป็นตัว control ให้น้ำมัน ไหล เข้าทางช่องทางของกระบอกสูบทางไหน นะครับ ตัว control ของตัว rack ก็คือตัวลูกสูบด้านในนี้นะครับ control ช่องทางน้ำมันก็คือตัวลูกสูบด้านในนี้นะครับ ส่วนตัวที่ทำให้ มีการเลี้ยวได้ก็คือเฟืองสะพานตัวนี้นะครับ เฟืองสะพานตัวนี้ แรคจะทำหน้าที่ช่วย ให้การเลี้ยวเนี่ยเลี้ยวได้ดีขึ้นเลี้ยวได้เบาขึ้นนะครับโดย หลักๆนะครับจะอธิบายการทำงานเลยนะครับโดยน้ำมันเนี่ย จะวิ่งเข้ามา เส้น ด้วยแรงอัดของน้ำมันที่บริเวณ ปั๊มนะครับจะ ไหลเข้ามา บริเวณช่องทางตามเส้นสีแดงนี้นะครับ และวิ่งเข้ามา อยู่รออยู่ที่ชุด control นะครับชุดวาล์ว control นี้หรือ slip valve โดยจะ เมื่อเรา หมุนพวงมาลัยนะครับ หมุนพวงมาลัยไปทางซ้าย หรือขวา นะครับ ถ้าเราหมุนพวงมาลัยไปทางซ้าย เราหมุนพวงมาลัยไปทางซ้ายนี่ก็ต่อ น้ำมันก็จะวิ่งเข้ารูปุ๊บ เข้ารูและออก วิ่งเข้ารูมาปุ๊บ วิ่งเข้ารูมาปุ๊บแล้วมาเข้า วิ่งเข้ารูปุ๊บแล้วมาออกตรงนี้ ปุ๊บ ปุ๊บดันหัวลูกสูบ ดันหัวลูกสูบไป นะครับ สร้างแรงดันเอาแรงดันจากปั๊มเนี่ยมาดันลูกสูบนี่คือคริสตัล ที่กั้นอยู่ระหว่างกลางของ ห้องการทำงานในตัวแหลกนะครับเสมือนไฮดรอลิกนะครับ ส่วนตัวนี้น้ำมันก็จะ leak กลับมาต้องจะไหลกลับมาเข้าที่ ช่องไหลกลับนะครับ ช่องไหลกลับ นะ วิ่งเข้าไปที่ปั๊มเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เวลาเราเลี้ยวขวานะครับเวลาเราเลี้ยวขวา ปึ๊บมันจะเป็นการสลับทางกันแค่นั้นเองครับเลี้ยวขวาน้ำมันก็จะเปลี่ยนช่องทางจาก ที่จะไปไหลเข้าทางนี้ ก็จะมาไหลออกตรงนี้ ซึบเข้าตัวนี้มาดันฝั่งนี้ตึ๊บ อันนี้ก็จะไหลกลับมา เข้าตรงนี้ แล้วก็ออก นะครับ เป็นการทำงานในลักษณะไฮดรอลิกที่ทั้งสองด้านนะครับกระบอกนี้จะเป็นไฮดรอลิกทั้งสองด้าน ครับ ส่วนในเรื่องของ ที่พวงมาลัยหนักนะครับพวงมาลัยหนักเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับเกิดจากหนึ่ง ซีล ตัวนี้นะครับซีลเขาเรียกว่าซีลลูกสูบนะครับที่อยู่ตรงกลางเนี่ย เกิดการรั่วเกิดการรั่วได้จากอะไรบ้างนะครับ น้ำมันสกปรกนะครับน้ำมัน power สกปรกซึ่งมีผลทำให้เกิด มีเศษ เม็ดทรายนะครับเข้าไปอยู่ใน ห้อง ห้องไฮดรอลิกนะครับ ทำให้ไปขัดขวางตามซีลกันฝุ่นเองนะครับไป ขัดขวางบริเวณ ซีลลูกสูบนะครับ เป็นเม็ดตะกอนทำให้น้ำมันไฮดรอลิกที่ไหลเข้ามาเนี่ย leak ไปหากันได้นะครับ ทำให้ไม่เกิดการสร้างแรงดันนะฮะพอซีลเนี่ยมันมันโดน เศษ หินทรายเข้าไปมากๆหรือเศษโคลนเข้าไปมากๆมันก็จะมีช่องว่างนะครับหรือเกิดการฉีกขาดของซีล มันก็จะเกิดช่องว่าง เกิดช่องว่างปุ๊บทำให้น้ำมันไฮดรอลิกเนี่ยรั่วเข้าหากันได้นะครับ ทำให้ พวงมาลัยเนี่ยหนักขึ้น และอีกอย่างก็คือน้ำมันเนี่ยมันเกิดมันทนความร้อนไม่ได้นะครับหรือน้ำมันเก่ามันก็จะเกิดคราบวานิชเกาะที่บริเวณ ผนังกระบอกสูบ ของตัวแหลกนะครับ จะเกาะเป็นคราบวานิชเลย นะครับ ทำให้ซีลเนี่ย มีระยะที่น้อยลงนะครับในระหว่างการ ทำงานของเขาเนี่ยจะมีระยะ clearance นะครับ เมื่อเกิดคราบวานิชเต็มกระบอกสูบไปแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ซีลเนี่ยฟิตขึ้น เขาเรียกว่า หมุนไม่คล่องตัวนะครับวิ่งโดยไม่คล่องตัวทำให้เกิดการฉีกขาด ทำให้เกิดการฉีกขาดทำให้น้ำมันเนี่ยไหลเข้าหากันได้เช่นกัน นะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเมื่อซีล ช่องทางการฝุ่นเนี่ย มันโดน มันโดน ไอตัว ความสกปรกเข้าไปมากๆนะครับหรือรับความร้อนมากหรือซีลมันเก่าด้วยการเสื่อมสภาพของเขาเองเนี่ย มันก็จะส่งผลให้น้ำมันเนี่ยรั่วออกมาได้นะครับ รั่วออกมาได้หยดออกไป เราจะเห็นว่าน้ำมันเนี่ยมันไหลเยอะตรงนี้จะเป็นห้องแห้งนะครับจะต้องไม่มีน้ำมันเข้ามามาในบริเวณนี้จะต้องไม่มีน้ำมันเข้ามานะครับ ในบริเวณนี้จะต้องไม่มีน้ำมันเข้ามาเลยนะครับนี้จะต้องเป็น ต้องไม่มีน้ำมันเข้ามาส่วนที่ห้องที่จะมีน้ำมันเข้ามาคือเฉพาะห้องที่เป็น กั้นไว้ตรงนี้นะครับ ส่วนถ้าน้ำมันเนี่ยมันไหลออกมามันคือมันจะไหลย้อนออกมาจากนี้มาออกที่ ยางกันฝุ่นตัวนี้นะครับ หรือรั่วฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็มีซีลนะ ไหลออกนี้ นะครับ แล้วก็ที่เจอรั่วบ่อยๆ จุดนี้ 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 จุดนี้นะครับ หนึ่งที่ต้อง อันนี้ก็คือต้องเปลี่ยนนะครับ ถ้า ดูแล้วเนี่ย แหลก แกนเนี่ยยังใช้งานได้ก็คือต้องเปลี่ยนซีลยกชุดนะครับ ส่วนมากแล้วเนี่ยเขาจะเปลี่ยนยกใหม่เลยนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหา เพราะว่า แกนเนี่ย ถ้าเกิดว่าแกนเนี่ยมันเป็นรอยเนี่ย มันจะ มันจะไปบาดตัวซีลตัวนี้นะครับ ไปบาดตัวซีลกันฝุ่น หรือซีลกันน้ำมันตัวนี้ ทำให้น้ำมันเนี่ยรีกออกมานะครับ ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ ซีลตัวชุดนี้นะครับ ซีลชุดวาล์วเนี่ย รั่วนะฮะมันเป็น O-ring อยู่ด้านในนะครับ O-ring ขาดทำให้ ไม่สามารถที่จะ กั้นห้องระหว่างการไหลของน้ำมันได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นส่งผลให้พวงมาลัย power หนักเช่นกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับการทำงานของพวงมาลัย power นะครับ ก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กับช่องทางนี้เดี๋ยวจะรอบหน้า จะเอาการทำงานของระบบช่วงล่างมาอธิบายให้ฟังกันแบบละเอียดแบบนี้อีกนะครับ ก็ฝากกดติดตาม ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ